ไม่เคยออกจากประตูบ้านเลย
ว่าถ่ายด้วยนะ ไม่ถ่ายไม่ถ่ายถ่าย
โอ้โหติด อ้าว
งานโอ้โหไว้เก็บอย่างเดียวเลยนะ
ไปไปเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุกนิดนึงกระตุก
นี่ขึ้นมาดิ
รถกระตุกนิดนึง
ขึ้นมา ดี
โอ้ยไม่เกียร์เลยสัตว์ เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยไม่ได้เล่นเลย
ไปไปหลังหลัง
ไม่เล่นไม่เล่น แล้วไม่ได้มาโกนะ
ไอ้เหี้ยเอสเอ็มไม่ขาด
เฮ้ยอย่าพึ่งเทียตัวดิ เทียตัวดิ
ไอ้เหี้ยเหี้ยถือเล่นมันเลย
แป๊บแป๊บ
ตลกเลยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยขาด
มามา
เดี๋ยว
อ้าวตายเลย
เดี๋ยวมึงเจอบานเด็ดกูไปสัตว์ไหม
เออเปิดไปเถอะเพื่อนกูอะกูไม่โดนทั้งนั้นแหละ
บานเด็ดดัดแปลงไอ้สัตว์
มันนี่หมุนก็ได้บาเลต
บาเลตเก้ ไอ้บาเลตเก้พี่บายมีอยู่เปล่า
บาเลตเกตะแรงไม้
โอ้ไว้จะหัวแล้วยิงตัวมั้งเหอะ
บาเลตเหรอบาเลตบาเลต
บานเด็ดเก๋สัตว์
เอเอ็มมาแล้ว
จิ๊บจิ๊บจิ๊บไปแล้ว
โอ้โหเล็งหัวอย่างเดียวเลย
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้าไอ้สัตว์
แบงค์โปนะโปป่ะเนี่ยฮะ
โกงโกงโกง
โอ้ ส่งแบงค์ส่งแบงค์ให้ส่งแบงค์ให้
สัตว์กูว่ากูเล็งหัวนะไอ้เหี้ยอะไรเหี้ย หน้ากากแม่งไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
อ้าว
มันคืออะไรเนี่ยดูดิ
อ้าวที่ไหนวะไม่หาอะไรกี้แบตไม่
โอ้ยเหี้ยเลยสัตว์เหี้ย
ที่ไหนวะจะแม่นไปแล้ว
ออกตายเลย
เราเจอบอลเล็ตเจ๊สัตว์ รู้แน่
รู้รู้สึกแหละ
ครับ
เหี้ยไม่เล่นแม่งแง่สัตว์เลยแม่งไม่มีความเหี้ยอะไร
โอ้โห
โอ้โห
ตายหมดนะติดมุม
หน้ากากเด้งเลยสัตว์
โอ้ยยังไม่ถอยไม่ถอย
<laughs> กูกะตั้งแต่หน้าบ้านกูไอ้เหี้ย
ฮะ
เฮ้ยฝีมือเราตกแล้วนะ โอ้โห
เฮ้ย
ลงก่อน
โอ้ยสัตว์
เอาแพ้
มึงเล่นแฮก มึงเล่นเฮดฮันเตอร์เลยมั้งสัตว์
เออเธอเห็นด้วยเลย
มาโคไม่เล่นเลย เล่นไม่ได้
ไอ้โอ้ย
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยแม่งโดดล้มไม่ทันเลยสัตว์
เฮ้ยโอ้ย ไอ้สัตว์สไนไม่เล่นนั่น ไว้ไว้ หน้าฐาน
นั่นเอช็อตเลย
อุ้ย เฮดช็อตไอ้เหี้ยไว้
อุ้ยข้างบนด้วย ตายอย่างเยอะอะ
กูเอาไอ้เหี้ยมันยิงกูโดนได้ไงวะไอ้สัตว์แม่งยิงทะลุไอ้เหี้ย คุย
นี่แล้วมันบักหนาบนหออยู่นะมันบักได้ด้วย
บักไม่ได้เว้ยหอ
บักได้
บักตรงไหนวะ
มานี่เหรอ
ที่ไหนวะเหี้ยเอิร์ธอะ
โอ้ยระดับมือด้วย
โอ้ย ไว้ไว้ หลัง กูบอกว่าหลัง โอ้ไม่ตาย
แต่ก็ซึ่งเหมือนเดิม
ไปไปเอียทีเจ็บมากเจ็บมากไม่ต่อยไม่ได้
ไอ้เหี้ย
มันไม่ตบตั้งนาน
โอ้ยติดเยอะแหละ
ไม่มีตบอะไรวะเอาสนับมือต่อยไปสองสามที
เฮ้ยเด็กเหี้ยไอ้สัตว์
ไหนเด็กอยู่ไหนเด็กอยู่ไหน
คุย ไอ้เหี้ยแล้วมึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ยเอิร์ธ
โอ้
สวัสดี
ไอ้เหี้ย
เลือดเหลือน้อยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูยิงทะลุประตูเลยไอ้สัตว์
เฮียทีโฟ
เออเออไอ้เหี้ย คอกู
เฮ้ยโอ้ย โอ้ไม่ตายเอ้ยไม่โดนไม่ตาย ไปละ
โอ้ยเหี้ย สัส
โอ้ย
โอ้มันก็ตายเยอะจังวะ
โอ้
ผมกินก่อนแป๊บนึง
ไอ้เน็ก ไอ้เน็กทำไมมึงโหดจังวะ มึงดูดิกดแท็บดูดิ กูคิวคนเดียวเลยไอ้สัสเหี้ย ไอ้เหี้ย
หมดจัดไง
เฮ้ยแหม โอ้ ยิงโดนได้ไงวะ
เรียกเลยไม่เลย
โอ้ยเหี้ยไปสัตว์ตายกันก็กะเลยเหี้ย
ไม้ไม้ระวัง
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ มึงเอาดีเอ็กซ์เท่าไหร่มึงเอาดีเอ็กซ์เท่าไหร่
โอ้ยเนียนนะพี่ไว้
ไอ้ไฟมันโปร
สองอันเออแล้วมีดมึงอ่ะ
ไฟแม่งโปร
มีเนียนมีเนียนระวังกลางกลางล่างล่างล่าง
ไอ้เหี้ยน่ะ เฮ้ยตีผีเอาได้
อุ้ย เจ็บ
เออเฮ้ยคุยเหี้ยเลยมึงไปได้สัตว์
ทำไมมันเล่นกากอย่างนี้
หูล่างก็ไม่บอกโอ้
ไอ้เหี้ยแม่ง
ยิงไม่ตาย
แม่งโคตรดี ลูกกูเยอะไอ้สัตว์
เออ เดี๋ยว
สิบสอง
โอ้โห
เหลือสิบเจ็ดอ่ะ
โอ้ยไม่แม่ง ไปมีดดิมีด
เฮ้ย กลัว เฮ้ยมันนี้คนเยอะนะเว้ยเว้ยมีบอสด้วย
โอ้ นี่ไง
มึงมันไม่มีบอสนะเว้ยเออเออมีบอสเฉพาะเฉพาะเฉพาะตัวตัวอย่าง จี เอ็กซ์ เอ็ม ไม่ขาด
อ้าว เฮ้ยอย่ายุ่งดิเอ้า
เหี้ยไม่สนุกดีว่ะแกล้งคน
ไอ้ที่เจ็บมากอะที่เรารู้อะตอนนี้
ล่างหนึ่งตัวล่างหนึ่งตัว
โอ้ยเหี้ยตายบนอากาศเลย
ไว้ตัวขอเหอะ ไม่ได้คิวใครแล้วเนี่ย ไม่ถึงสิบตัวเลยเนี่ย
ดูเรานี่หนึ่งตัวเอง
รู้สึก
ไอ้ทีแม่ง
หลังนี้ยังไว้เหรอไอ้ไว้ไอ้ไว้ไม่อยู่ไหนวะ
มา ไปช็อตเลย
ไม่ไหวนะ
ไอ้เหี้ยแม่งจอดูว่าไม่ทันไอ้สัตว์
เฮ้ย
แม่ง แม่งกูยิงแต่กำแพงไอ้เหี้ย
โคตรสามัคคี
อ่าจะโดนสไลด์เหรอ
โอ้ย ยอมแพ้
ไอ้ไอ้มันเอาสไลด์ไปแล้วอ่ะโอ้โห
แหลกจัด กระตกกระตก ล้างล้างล้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกไอ้สัตว์
โอ้โหโคตรเนียนอ่ะ
ไอ้เหี้ยตาย
นี่
Red team win.
เอามาเอามาแล้ว
มีดไม่ทัน
ไป